มนุษย์เงินเดือนเงินเดือนแค่เดือนละ 15,000 จะเก็บอย่างไรจะบริหารอย่างไรให้มีเงินล้าน คลิปนี้ Invest Tomorrow มีคำแนะนำดีๆมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกคนครับ ทำไมมนุษย์เงินเดือนต้องลงทุนด้วย ในเมื่อทำงานเป็นพนักงานที่มีเงินเดือนอยู่ทุกเดือน สิ้นปีก็ได้รับโบนัส และยังมีสวัสดิการต่างๆ เช่น เรื่องของการท่องเที่ยวนะ เป็นคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัย เราลองมาดูกรณีศึกษานะครับของมนุษย์เงินเดือน 3 คน ผมขอยกตัวอย่างชื่อต่อไปนี้นะครับ ชื่อคุณยาย่า คุณณเดชน์ แล้วก็คุณคิมเบอรี่ครับ มาดูกันว่าถ้าทั้ง 3 คนเนี้ยได้เงินเดือนเท่ากัน แล้วก็มีวิธีการบริหารการจัดการที่ต่างกัน ผลลัพธ์ท้ายที่สุด เขาจะเป็นอย่างไร เริ่มที่คนแรกนะครับ คุณยาย่าเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนใช้ชีวิตทำงานไปด้วย ท่องเที่ยวไปด้วย แนว slow life ครับ ด้วยมีหลักคิดที่ว่าไม่อยากลำบากวันนี้แล้วค่อยสบายวันหน้านะ เพราะไม่รู้ว่าวันหน้าจะมีจริงหรือไม่ ในวันธรรมดาครับ คุณยาย่าก็จะทำงานตามปกติ แต่พอวันหยุดคุณยาย่าก็จะออกไปใช้จ่ายท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ตามร้านคาเฟ่ต่างๆนะครับ และเมื่อถึงปลายปีครับก็ได้รับโบนัสก็วางแผนไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน อเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ อะไรที่เป็นที่นิยมเขาก็จะไปทั้งนั้นแหละครับ หากช่วงนั้นมีสินค้าออกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรือกระเป๋าแบรนด์เนม ก็จะใช้จ่ายไปกับสิ่งนั้นนะ คุณยาย่าไม่ได้วางแผนการเก็บเงินอะไรมากมายนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ คุณยาย่าก็มีการแบ่งเงินส่วนหนึ่งครับ ไว้สำหรับการออมทุกเดือนนะ ออมเดือนละ 5,000 โดยนำไปเป็นเงินฝากที่ธนาคารนะครับ คุณยาย่าสายเที่ยวเนาะนะครับ แล้วก็เก็บเงินเดือนละ 5,000 ฝากธนาคารนะครับ มาดูคนต่อมาครับ คุณณเดชน์ ณเดชน์เนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ ที่มีความตั้งใจแล้วก็มีการวางแผนทางด้านการเงินด้วย คุณณเดชน์มีหลักคิดที่จะยอมลำบากก่อนที่จะสบายทีหลังนะฮะ แต่ณเดชน์ก็รู้ดีครับว่าการฝากเงินในธนาคารเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยแค่ประมาณ 0.5% ซึ่งก็น้อยมากๆเลยทีเดียว คุณณเดชน์จึงตัดสินใจเก็บเงินส่วนหนึ่งนะจากเงินเดือนประจำเนี่ยแบ่งเป็นสัดส่วนเดือนละ 5,000 5,000 เท่ากันนะครับ ไปลงทุนในกองทุนรวมที่เป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับคุณณเดชน์ไม่ได้เที่ยวอะไรมากมายนะครับ อาจจะมีสังสรรค์บ้าง ก็เก็บเงินก้อนที่เท่ากันเลยนะครับจำนวน 5,000 บาท แต่ไม่ได้ฝากธนาคารนะ คุณณเดชน์เอาไปซื้อลงทุนในกองทุนรวมอสังหานะครับ มาดูคนสุดท้ายนะครับ คุณคิมเบอรี่ คุณคิมเบอรี่ครับเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีการวางแผนการเงินที่ดีเยี่ยม กว่าคุณยาย่าและก็กว่าคุณณเดชน์นะ คุณคิมเบอรี่เนี่ยยอมที่จะลำบากในวันนี้นะครับเพื่อที่จะสบายในวันข้างหน้าครับ ด้วยคิดว่าวันนี้ยังแข็งแรงยังสามารถทำงานได้จึงอยากทำงานให้เต็มที่เมื่อเวลาเกษียณมีอายุมากขึ้นไม่สามารถทำงานได้ถึงตอนนั้นคิมเบอรี่ต้องการมีทั้งเวลาแล้วก็มีทั้งเงินด้วยนะครับจึงแบ่งการออมเงินนะออมเงินเช่นเดียวกันนะจำนวน 5,000 บาทครับ แต่เขามีการออมแตกต่างนะครับจากคุณยาย่าแล้วก็คุณณเดชน์นะครับการออมทุกเดือนนะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ทางคุณ คิมเบอรี่นะครับก็ไปลงทุนในลักษณะของที่เป็นหุ้นปันผลต่างๆนะครับการออมเงินทุกเดือนครับเป็นเรื่องสำคัญมากหลายคนใช้ชีวิตเงินเดือนอย่างที่ไม่มีการเก็บเงินนะครับถึงแม้วันนี้ครับเราจะประหยัดเพียงอย่างเดียวนะครับจะไม่ทำให้เรารวยขึ้นก็จริงครับแต่ก็เป็นรากฐานในวันข้างหน้าครับเพราะถ้าเราไม่ปลูกฝังนิสัยเรื่องของการประหยัดการออมครับทำได้เท่าไหร่นะครับเราก็จ่ายหมดเท่านั้นมันก็จะลำบากนะครับคราวนี้เราลองมาดูกันว่าหลังจากนะทางคุณยาย่านะครับคุณณเดชน์แล้วก็คุณคิมเบอรี่เนี่ยเขาทำไปอย่างเนี้ยนะครับแล้วชีวิตเขาเนี่ยในท้ายที่สุด ตอนที่เขาเกษียณชีวิตเขาจะเป็นยังไงนะครับกลับมาดูที่คุณยาย่านะครับคุณยาย่าออมเงินเก็บไว้ธนาคารนะครับเดือนละ 5,000 บาท 1 ปีก็เก็บได้เนาะก็เอา 5,000 คูณกับ 12 ก็ได้ปีละ 60,000 บาทนะครับยาย่าทำงานตั้งแต่อายุ 22 ถึง 60 ปีนะครับเมื่อเกษียณครับคุณยาย่าเองก็จะมีเงินเก็บอยู่ในบัญชีธนาคารอยู่ที่ 2,340,000 บาทนะครับแล้วก็รวมในส่วนของเป็นดอกเบี้ยเข้าไปนะครับ การทำงาน 30-40 ปีครับ ถ้ายาย่าใช้ชีวิตต่ออีก 20 ปีครับหากเกิดเหตุฉุกเฉิน ต้องใช้เงินครับพ่อแม่ป่วยหรือลำบากกับการใช้ชีวิตจำนวนนี้เพียงพอ ไหมนะครับก็คงต้องเป็นคำถามที่ทางคุณยาย่าก็คงต้องถามตัวเองด้วยนะครับมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ มาดูชีวิตของคุณณเดชน์นะกรณีที่เป็นหลังวัยเกษียณนะครับณเดชน์จำได้ใช่ไหมครับเขาเอาเงิน 5,000 บาทเนาะเขาก็ ไปลงทุนนะครับในกองทุนรวมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับทุกๆเดือนนะเดือนละ 5,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นครับ กองทุนอสังหานะครับ ประมาณว่าดอกเบี้ยอยู่สักประมาณ 7.5% ต่อปีนะครับนั่นหมายความว่าเขาฝากไปนะจนถึงอายุ 60 ปีเนี่ยถึงวันนั้นเนี่ยทางคุณณเดชน์ จะมีเงินในกองทุนนี้อยู่ทั้งหมด 12,568,270 บาทนะครับต่างกันเยอะใช่ไหมครับ 5,000 เหมือนกันนะ 5,000 ไปฝากธนาคารของคุณยาย่าจะได้เงินแค่ประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนะครับแต่ถ้าไปลงในกองทุนนะครับที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 12 ล้านนะ12 ล้านนะครับ ถ้าหลังจากอายุ 60 แล้วณเดชน์มีการลงทุนต่อนะครับโดยนำเงินจำนวน 12 ล้าน12 ล้าน5แสนนะครับไปลงทุนในกองทุนรวมเช่นเดิมนะฮะผลตอบแทน 7.5% เช่นเดิมครับคุณณเดชน์ก็จะมีเงินใช้ต่อปีเนี่ยสักประมาณ 900,000 บาทนะครับหรือเกือบเดือนละ 80,000 บาทนะครับ ชีวิตของณเดชน์ก็ไม่ได้ลำบากเห็นไหมครับถึงตอนนั้นนะไม่ได้ลำบากเลยนะครับอายุ 60 ก็มีเงินใช้เดือนนึงประมาณ 7-8 ผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับเพียงแค่ณเดชน์เองเนี่ยเริ่มเก็บนะเริ่มเก็บเงินนะครับไปฝากไว้ให้กองทุนรวมเนาะนะเดือนละสักประมาณ 5,000 บาทจะมากน้อยกว่านี้แล้วแต่ท่านนั้นที่เป็นยกตัวอย่างนะครับ มาดูคนสุดท้ายกันนะครับกรณีที่เป็นคุณคิมเบอรี่คุณคิมเบอรี่จำได้ใช่ไหมครับว่าคุณคิมเบอรี่เก็บเงิน 5,000 เนี่ยไปลงทุนแบบ DCA นะ DCA ไปลงทุนในหุ้นนะครับเอาว่าประมาณว่าการลงทุนเนี่ยมันก็มี ผลตอบแทนเฉลี่ยนะ10 15% 20% แล้วแต่นะครับว่าเลือกตัวไหนเอาเป็นว่าเฉลี่ยปีละประมาณ 20% แล้วกันนะครับโดยในแต่ละปีเนี่ยทางคุณคิมเบอรี่ครับก็ไม่ได้เอาผลตอบแทนออกมาใช้เลยนะครับแต่นำไปลงทุนเพิ่ม เป็นหนักของตัวการทำ reinvest นะครับหรือลงทุนซ้ำนะครับเก็บเพิ่มปีละ 60,000 บาทนะครับเมื่อถึงตอนอายุ 60 ครับคุณคิมเบอรี่เองเนี่ยนะฮะก็จะมีเงินนะครับดูดีๆนะครับคุณคิมเบอรี่ก็จะมีเงิน300 ล้าน367 ล้านนะครับกับอีก 82,891 บาทนะครับ เอาผลกำไรทุกปีไปลงทุนซ้ำไปลงทุนซ้ำไม่ได้ถอนออกไม่ได้เอาไปใช้นะครับก็จะมีเงินถึง360 ล้านนะต่างกันใช่ไหม 5,000 นะครับฝากธนาคาร ครบอายุ60 ปีก็จะได้เงินแค่2ล้านนะครับ 5,000 เอาไปลงในกองทุนรวมนะครับก็จะได้สักประมาณ12 ล้านนะครับแต่ถ้าเอาไปลงทุนในหุ้นนะครับก็เฉลี่ยเนาะก็ได้ประมาณ300 ล้านนะครับ ทั้งที่เก็บเงินเท่ากันนะทั้งคุณยาย่าคุณณเดชน์นะครับเพียงแค่เปลี่ยนช่องทางในเรื่องของการลงทุนนะครับหากหลังจากอายุ 60 ปีครับคุณคิมเบอรี่ยังคงลงทุนหุ้นต่อเนื่องนะครับจากเงินนะ360 ล้านเนี่ยนะครับแล้วก็ทำกำไรเฉลี่ยนะปีสักประมาณ 20% ครับผลตอบแทนที่คิมเบอรี่จะได้รับเนี่ยก็อยู่ที่72 ล้านต่อปีเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับว่าการวางแผนทางด้านการเงินเนี่ยของทั้ง3คนมีการเก็บเหมือนกันจำนวนเท่ากันครับแต่ทำไมผลลัพธ์ตอนอายุ 60 ปีเนี่ยมันไม่เหมือนกันก็เพราะว่าการวางแผนการเงินที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับถ้าเราอยากรวยต้องเริ่มต้นวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้นะครับคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบไม่มีแผนไม่มีทิศทางผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างกับคนที่คิดแล้วมองไปข้างหน้า5ปี10ปีหรือ15ปีหรือมากกว่านั้นครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของเรานะครับแค่เรามีหลักคิดเหมือนกับคุณคิมเบอรี่นะครับ ที่สนใจเรื่องของผลตอบแทนนะครับอาจจะเป็น 10 20% 15% ว่านไปนะครับ ในการลงทุนครับถึงแม้จะไม่ง่ายครับแต่คิมเบอรี่ก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ ถามอย่างนั้นคนก็ชนะก็เป็นคิดแบบคนชนะครับไม่ใช่คำถามที่ว่าจะทำอย่างไรไปเมื่อก่อนล้มเหลวนะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณคิมเบอรี่ครับศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เมื่อมีความรู้มากขึ้นนะครับคุณคิมเบอรี่เองก็มีโอกาสนะในการที่จะสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้ด้วยเช่นกันนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับก็อยากจะฝากนะทาง Invest Tomorrow ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้ในฐานะที่ท่านเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ วางแผนทางด้านการเงินให้ดีๆนะครับ อย่ามัวแต่จับจ่ายมัวแต่เที่ยวนะครับความสุขก็โอเคหาได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการเก็บออมไว้ด้วยช่องทางการลงทุนนะครับลงทุนในกองที่เป็นกองทุนรวมก็ได้ลงทุนในหุ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะครับและท้ายที่สุดเมื่อท่านลงทุนแล้วนะมันก็จะเป็นลงทุนแบบต้นทบดอกเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือความมหัศจรรย์ของการลงทุนในไทยที่เป็นประเภทหุ้นนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็เลือกลงทุนอย่าง ถูกต้องนะครับแล้วก็มีการวางแผนทางด้านการเงินที่ดีด้วยนะครับแต่คลิปนี้เป็นประโยชน์ทุกท่านอย่าลืมนะกด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้นะจะได้เรียนรู้แนวทางเรื่องของการลงทุนเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินนะเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ